สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD วันนี้จะพาทุกคนมาลองสร้าง ตัวหนังสือนะครับที่เป็น ทรงโค้งนี่นะครับ ตัวหนังสือที่เป็นทรงโค้ง แล้วก็ลองเอาตัวหนังสือไปใส่ในวัตถุ นะครับ แล้วก็ให้มันกลายเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมา นี่เอาไปใส่ในโมเดลนั่นแหละ กับอีกแบบหนึ่งก็คือลองเอาไปฝังในชิ้นงานแล้วก็ตัดเฉือนมันออกมาให้ตัวหนังสือมันจมเข้าไปในโมเดลนะอ่ะ ใครที่ มีคอร์สเรียนตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผมเป็นคอร์สเรียน เขียนแบบเครื่องกล นะครับ เป็นการสร้างโมเดลไม่ใช่เครื่องกลสิมันมีทั้งงานก่อสร้างงานโยธาสถาปัตย์ที่เป็นตัวโมเดลตัว render แล้วก็ในส่วนของงานเครื่องกลด้วยนะครับใครที่มีตัวนี้ก็เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับผมเป็น 1.4-1.6 นะอันนี้จะเป็น ไม่ใช่สิเป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวนี้นะครับ หมายถึงว่าน้องๆที่สร้าง หรือน้องๆที่มีคอร์สเรียนนะจะมีตัวนี้อยู่ ผมมั่นใจว่าจะมีเป็นตัวโมเดลตัวนี้อยู่ นะครับ ใครที่ไม่ได้สั่งไปก็ถ้าสร้างตามวิดีโอตอนที่แล้วจะมี ประมาณนี้นะจะมีประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีแล้วไม่อยากจะใช้ชิ้นงานนี้ก็ลองสร้างโมเดลตัวอื่นขึ้นมา ตามกันแล้วกันนะครับผมขอโฟกัสที่คนที่ตามตั้งแต่วิดีโอตอนที่แล้วนะที่มีตัวโมเดลนี้ นะครับผมเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครที่ไม่มีแบบฝึกหัดตัวนี้ไอตัวขวดเนี่ย เดี๋ยว กด9เข้ามาใต้คลิปวิดีโอแล้วกันเดี๋ยวจะเอา ลิงก์ นะครับแบบฝึกหัดไปแจกไปแชร์ให้นะเอาประมาณนี้แล้วกันใครที่อยากจะได้ก็กด9เข้ามาเดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ให้แล้วกันนะแล้วก็ฝึกตามนะครับผมกดแชร์ตัว วิดีโอไว้ก่อนนะครับผมสมมติว่าเรามีโมเดลตัวนี้ที่ตอนที่แล้วผมสร้างให้เห็นแล้วนะจะลองสร้างเป็นตัวหนังสือ 3D นะครับแบบนี้ นะอ่ะมาดูกันเลยก่อนอื่นนะครับผมจะตั้ง มุมมองเป็น top view ก่อนเพราะว่าตัวขวดตัวนี้ผมสร้างเป็น top view ผมอยากจะสร้างชิ้นงานอยู่บริเวณนี้นะฮะอยู่บริเวณนี้อาจจะสักประมาณ20ผมจะตีตั้งไว้ประมาณสัก25หรือ30มิลแล้วกันในความโตของตัวหนังสือ นะแล้วก็ให้มันตัดเฉือนตามชิ้นงานอ่ะไปดูนะครับในส่วนของ annotate ผมเลือกใช้สไตล์ นะครับ ตัวนี้ที่เป็น อังสนา UPC นะน้องๆตั้งขึ้นมาแล้วกันอาจจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะตั้งเป็นอังสนานะครับผมตั้งอังสนาขึ้นมานะอยู่ไหน เห็นแวบๆอยู่อังสนานี่ไงเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเราก็กด apply ไปกด close ออกไปนะครับผมโอเค ทีนี้ ผมจะเลือกสร้างเลยไปที่เมนู draw นะครับผมเลือกใช้ text ผมเลือกsingle line text ก็ได้อะ single line text ตัวนี้นะ แล้วก็คลิกเป็นตัว text ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะพิมพ์TR น้องๆอยากจะพิมพ์เป็นตัวอะไรก็ได้นะอันนี้มันเป็นกรณีเรียนรู้เฉยๆนะครับผมอยากจะพิมพ์เป็น ตัวไหนก็ได้นะครับ T R ขอเป็น R ตัวใหญ่แล้วกัน R ขีด นะครับ 418 แล้วกันขีด B นะครับผมคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งกด Escape ออกไป ถ้ามันเป็นแบบนี้นะก็แสดงว่าเรา กำหนดทิศทางผิดก็หมุนมันก็ได้นะครับไปที่ rotate หรือว่า RO นะครับตั้งมันขึ้นมาแบบนี้นี่นะครับแล้วก็ move ขึ้นมา M enter นะครับผม นี่นะครับแล้วลองปรับไปเป็น 2D wireframe ก่อนนะ 2D wireframe ก่อนเพื่อให้เห็นทรงของเขาสวยๆแบบนี้ก่อนนะอันนี้สำคัญนะปรับไปเป็น 2D wireframe ก่อนเป็นลักษณะนี้ออกมานะครับผม โอเค ทีนี้มาดูเงื่อนไขกันผมจะทำการ copy ไอ้ขวดนี้ออกมานะ copy ออกมานะครับออกมาประมาณ ผมจะตั้งค่าไว้ที่600แล้วกันนะครับ600นะฮะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ ดังนั้นตำแหน่งนี้ผมก็จะกะประมาณสักนี่นะฮะ ประมาณนี้ นะครับผมโอเค นะ จากนั้นผมจะทำการเก็บรายละเอียดตัวงานก่อนนะครับผมตัวนี้ออกมาที่600เนาะก็จะไปที่ isolate นะครับเลือก isolate object แล้วก็คลิกที่ตัวงานตัวนี้ไว้คลิกขวาจะทำการ feed ตัวอื่นออกไปปิด grid ออกไปนะครับ X zoom extend ขึ้นมาก็จะเห็นเป็น detail ประมาณนี้ก่อนจากนั้นมาทำการเก็บรายละเอียดของตัว text ก่อน นะครับผมในฟังก์ชันในแบบฝึกหัดนี้จะให้ใช้คำสั่งพื้นฐานนะฮะอยู่ประมาณ 2-3 ตัวไม่เยอะหรอกนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอันนี้สำคัญถ้าเป็น AutoCAD เวอร์ชันเต็มจะมี Express Tool แล้วก็จะมีในส่วนของExplode Text คือตัวนี้ แต่ LT ไม่แน่ใจนะ LT ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับผมถ้าใครมีก็กดเข้าไป คลุมตัวงาน คลิกขวานะครับจากนั้น Zoom Extend ขึ้นมาใหม่ อันนี้จะได้ความโตของเขาจริงๆนะครับออกมาเป็นประมาณนี้ก่อนนะฮะจากนั้นก็คลุมตัวงานไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ X Enter Explode นั่นแหละนะฮะ นะครับ X Enter ไป โบกเขาให้จากนั้นก็ทำการลบส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปอันนี้สำคัญนะต้องไล่เก็บทีละตัวนะฮะกลับไปที่หน้า Home ก่อนผม เลือกลบตรงนี้ก่อนนี่นะครับนี่ แล้วก็2ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ delete ไปก่อนเลยนี่นะครับ ส่วนที่ลบได้ก็ลบนะครับ ส่วนที่ลบไม่ได้เราต้องทำการ trim นะฮะโอเคนะครับ ส่วนไหนที่ลบได้ ก็ลบออกไปนะครับ หมายเลขหนึ่งอยากให้คลุมแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้คลิกไปที่ตัวของมัน เพราะว่ามันคลิกได้ทีละเส้นบางครั้งมันมีเส้นทับซ้อนกัน อย่างกรณีเนี้ยเนี่ยฮะเราควรจะต้องใช้ trim TR enter เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัดเฉือนลงไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะคลิกแล้วก็ delete คลุมแบบนี้ delete ไปได้เลยนี่นะฮะ ส่วนนี้ก็คลุมแบบนี้ มันมีส่วนที่เป็นโค้งๆบางครั้งต้องเข้าไปดูนะฮะ ถ้าเราไม่ลบออกเนี่ยมันจะไม่สวยนะ นี่นะครับ ให้มันโค้งนิดนึงนี่ นะครับ ด้านล่างตรวจสอบ ด้านบนตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ delete ออกไปมันจะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ออกมาก่อน นะครับ จากนั้นจะใช้คำสั่งในส่วนของ 2D ก็คือคำสั่ง region นะครับ ไปที่เมนู draw นะเลือกใช้ region ครับ คลุมตัวงาน คลิกขวาไป มันจะกลายเป็นสีแบบนี้ขึ้นมา ถ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติ จากนั้นตรวจสอบโดยการเปิดอาจจะเลือกเป็น conceptual ไว้นะครับ เลือกเป็น conceptual ไว้ เห็นไหมมันมีเส้น อยู่ตรงนี้นี่ครับ delete ออกไปก่อน delete ออกไปนี่นะฮะ จากนั้นทำการนะครับ เก็บชิ้นงานที่เราจะใช้โดยใช้คำสั่ง subtract นะครับ คลิกที่คำสั่ง subtract ตรงนี้อาจจะต้องเปิด selection clipping ขึ้นมา ใครที่หา selection clipping ไม่เจอไปที่ customize นะครับ แล้วก็เปิดตัว selection ขึ้นมา มันจะมีหัวข้อ selection อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จนะ ก็ผมจะเลือกตัวนี้ก่อน นี่นะครับ คลิกชิ้นงานนะครับ แล้วก็คลิกขวา เลื่อนเมาส์มานะครับ แล้วก็ติ๊ก selection clipping ไว้ คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือก region ตรงนี้ แล้วคลิกขวา มันจะตัดเฉือนตรงนี้ออกไปนะ space bar คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา คลิกที่ชิ้นงาน เลือก region คลิกที่ชิ้นงานนะครับ เลือก region ตัวนี้ คลิกขวา นี่นะครับ space bar คลิกที่ชิ้นงานตัวใหญ่ คลิกขวานะครับ คลิกตัวนี้ คลิกตัวนี้ แล้วก็คลิกขวา space bar คลิกที่ชิ้นงานตัวใหญ่ คลิกขวา นี่ คือถ้ามันติด ตรงช่องเล็กๆ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสฮะ ปล่อยไปเลยนะครับผม โอเค ก็จะออกมาที่step ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะกำหนดความโตของเขาอย่างที่บอกไปนะ ก็คือใช้คำสั่ง scale นะครับ sc enter ไปนะครับ คลุมชิ้นงาน คลิกขวาแตะที่จุดอ้างอิงตรงนี้ นะครับ พิมพ์ r enter หรือกดที่ reference นะครับ แตะที่จุดเดิมนะครับเลื่อนมองไปด้านบน คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้อนค่าเลย เอา25อะไรกันเอาผมเอา25นะ enter ไป มันจะเท่านี้ฮะ ดีนะครับผม คลุมตัวงานไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ isolate เลือก end มันจะห่างกันอยู่เห็นไหมฮะ ผมจะเอากลับมานะ ผมจะเอากลับมานะครับผม ไปที่ Ortho Mode เลยนะเอามาวางไว้ประมาณนี้แหละใกล้ๆกันก่อน หาจุด tag นะ หาจุด tag นิดนึง จุด tag อยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะกลายเป็นชิ้นงานประมาณนี้ จากนั้นปรับมุมมอง ปรับมุมมองเป็น SW Isometric นะครับ ซูมขึ้นมา ผมจะ extrude นะครับ X T E T เนี่ยนะฮะ enter ไปนะครับ แล้วก็ยื่นเขาลงมานะครับผม เอาลงมาสักประมาณ 50ไปกันนะครับ ประมาณ 50จะออกมาประมาณนี้นะ จากนั้นผมจะเลื่อนชิ้นงานตัวนี้เข้ามาไปที่ top view ครับ ไปที่ top view นะฮะ ผมเลือกใช้เป็น 2D wireframe นะครับ คุมชิ้นงานแบบนี้ก่อน อ๋อ ลืมไปนะครับ ผมอยากจะเชื่อมชิ้นงานนะครับ โดยไปที่ Union ก่อน คุมชิ้นงานนะครับ คลิกขวามันจะเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกัน continue ไปเลย นี่นะฮะจะเป็นแบบนี้นะ ชิ้นงานที่เป็น 3D นะครับ จะเป็นเนี่ย จากนั้นคลิกที่ตัวงาน move ลงมานะครับ เอาประมาณกะกะจุดที่เราต้องการจะวางแล้วกัน ตรงไหนที่มันมีเส้นขยะ delete ออกไปโลดนะครับ จากนั้นก็ขยับตัวงานเข้ามานะครับ เอาประมาณสักอยากจะวางไว้ประมาณไหนอะเอาวางไว้ประมาณนั้นแหละนะครับผมไว้วางประมาณนี้นะนี่นะครับ จากนั้นก็ปรับมุมมอง ผมขอโฟกัสที่ตัวงานตัวนี้ตัวเดียวก่อน นี่นะครับ ปรับไปที่ Top View ครับ ปรับไปที่ Top View ไม่ใช่สี front เออ เลือกไปที่ front นะครับ ก็จะได้รายละเอียดของตัวงานขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ผมคลิกไปที่ตัว text เลื่อนเขาขึ้นมานะครับ Ortho Mode นี่นะครับ ถ้าเราวางไว้ที่ประมาณนี้ ถ้าเราวางไว้ที่ประมาณนี้ เราจะเห็นรายละเอียดของตัวงานมันเหลื่อมกันอยู่ประมาณนี้นะฮะ ผมตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะ ตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิกไป จากนั้นก็ปรับไปที่ SW Isometric นะครับ ผมอยากให้น้องๆดูแบบนี้นะครับ เรื่องของการแยกชิ้นงาน มาดูนิดนึงนะ ผมปรับไปเป็น realistic นิดนึง การแยกชิ้นงานเพื่อเอาเฉพาะ surface นะฮะ ใช้คำสั่ง explode ธรรมดานะครับ x enter เนี่ยนะครับ คลิกไปนะครับ จากนั้นเราจะลบตัวนี้ทิ้งไปเลย นี่ครับ คอขวดพวกนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วชิ้นงานมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นกลวงแบบนี้ นี่นะครับ มันจะกลวงแบบนี้ จริงๆ ฟังก์ชันนี้ผมอยากจะมันใช้ได้ตั้งแต่ surface ใช้เป็น slice แบบ surface นะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็นแบบ intersect ก็คือตัวนี้ ผมเลือกใช้ intersect อยากให้ดูไม่ได้ทำให้ดู นานแล้วตัว intersect เนี่ยนะครับ ผมจะเพิ่มความหนาของตัวชิ้นงานตัวนี้เข้าไป อันนี้คือ surface นะฮะ เป็น surface ลักษณะการเพิ่มความหนาของชิ้นงานที่ไม่ได้ภาพสมมาตรเนี่ย มันเป็นส่วนโค้งแบบนี้ฮะ เราต้องใช้เป็น thicken thickness ดิ thicken เออไม่พูดผิด thicken เนี่ยนะฮะ คลิกไปที่ thicken หนึ่งครั้ง คลิกไปที่ surface มันมีผิวอยู่ตรงนี้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลบทิ้ง ผมคลิกที่ตัวใหญ่ก่อนนะ นี่นะครับ แล้วคลิกขวา เราแตะที่จุดนี้นะฮะ นี่ฮะ แตะที่จุดนี้แล้วเลื่อนมาออกมา ถ้าเราใส่ค่าหาให้ดูก่อนนะ 10 ตัว surface จะขยายออก อ่ะ Ctrl Z กลับก่อนนะ ไปที่ thicken ใหม่นะครับ คลิกที่ชิ้นงานนี้ แล้วต้องลองป้อนค่าลบ 10เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ คือไอใส่ค่าเต็มเนี่ยนะครับ เราคลิกแล้วก็ดึงออก ตัวความหนามันจะยืดออก แต่เราคลิกที่ชิ้นงานคลิกขวาแล้วก็ใส่ค่าลบนะครับ ผมใส่ลบ10เอาลบ20แล้วกัน มันจะทำให้ตัวงานนี้มีความหนาเข้าไปแบบนี้ฮะ นี่นะ เห็นไหมมันจะมีความหนาแบบนี้น้องๆจำไว้นะ มันก็จะมีความหนาแบบนี้ โอเค ทีนี้เมื่อเราได้ความหนาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการตัดเฉือนชิ้นงานในลักษณะของintersect นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ คลิกไปที่ intersect เนี่ยนะครับผม คลิกไปที่ตัว text นี่นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวโมเดลนี่ แล้วก็คลิกขวา คำสั่งนี้มันจะเหลือเฉพาะพื้นผิวที่ตัดเฉือนกันแบบไหน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เดี๋ยว undo ให้ดูนิดนึง คือตัวไหนที่มันเหลือ คือส่วนที่มันกลืนเข้าไปในตัวผิว ถ้าเราเปิดโหมดแสดงผลเป็น X-ray คือส่วนที่มันเหลือซ้อนเข้าไปในตัวเนี่ยฮะ ในตัวโมเดลนั่นแหละ มันจะคงเหลือไว้ อะไรก็ช่างที่มันยื่นออกมา มันจะลบทิ้งหมดเลยนะ อันนี้คือเงื่อนไขของ intersect นะครับ น้องๆ อาจจะลองฝึกเล่นดูก็ได้นะ ไปที่ intersect คลิกที่ตัวโมเดล 1 ครั้ง คลิกตัวชิ้นงานตัวโมเดล 1 ครั้ง คลิกขวา มันจะลบส่วนต่างๆออกไปนะครับนะตัวนี้มันไม่เกี่ยวเนาะ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปแล้ว ผมลบทิ้งไปเลยนะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับผม ปรับไปที่ top view ก็จะเห็นเป็นตัวชิ้นงานแบบนี้ ไปที่ isolate นะครับ คลิกขวาเลือก end เอาตัวโมเดลกลับมานะครับ จากนั้นก็ขยับชิ้นงานตัวนี้กลับมานะครับที่ 600 enter ไป มันจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้พอดีเราปรับไปที่ front ครับ นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะดึงเขาขึ้นก็อยากจะดึงขึ้นที่ความสูงที่เท่าไหร่ อ่ะ อันดับแรกนะต้องปรับไปเป็น 2D ก่อนนี่ฮะสมมติว่าผมเอาขึ้นแค่นะครับ ผมเอาขึ้นแค่ประมาณ5เลยกัน นี่นะครับ แล้วก็ปรับ โหมดแสดงผลอันนี้นะครับ ตัวงานมันก็จะฝังเข้าไปในตัวชิ้นงานแบบนี้ฮะตัวเทคจะฝังเข้าไปแบบนี้ นะครับผมทีนี้ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการจะให้มันกินเข้าไปในตัวงานล่ะสมมติก็ไปนะ600ส่วนใหญ่จะ ตั้งเป็นค่า base choice ไว้ที่ประมาณ ที่มันจำได้ง่ายๆอ่ะนะฮะจากนั้นผมจะปรับมุมมองไปเป็น front นะครับ ปรับรูปแบบแสดงผลเป็น 2D wireframe ถ้ากินเข้าไปในชิ้นงานเนี่ยเราไม่ต้องการให้กินเข้าไปเยอะฮะอาจจะเอาออกไป เยอะๆนิดหน่อย ประมาณไหนดี เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจากนั้นก็ใช้คำสั่ง subtract คลิกที่ตัวชิ้นงาน นะครับ นี่คลิกขวาแตะที่ตัวนี้นี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะ หายไป นะครับปรับให้ดูนิดนึง นี่ครับมันก็จะกินเข้าไปที่ตัวโมเดลแบบนี้ นี่ควานเข้าไป นะครับสรุปก็คือรูปแบบนะครับของ ชิ้นงานที่เราเห็นนะครับแบบนี้ ต้องการแบบไหน ต้องการแบบนูนขึ้นมาตัดโค้งหรือต้องการแบบเจาะลงไปในตัวงานก็ทำได้มันอาจจะมีเทคนิคอื่นๆนะครับถ้าน้องๆมีเทคนิคอื่นๆที่ง่ายก็เอามาแชร์กันได้ นะครับผมโอเคอย่าลืมนะครับใครที่สนใจ จะสั่งคอร์สเรียนนะครับเป็นคอร์สเรียนงานการเขียนแบบพื้นฐานคำสั่งพื้นฐานด้วย มีแบบฝึกหัดการสร้างบ้าน2ชั้นการสร้างงานเครื่องกลนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada โปรโมชั่นจะแล้วแต่ช่วงของเขานะครับส่วนใครที่อยากจะสอบถามก่อนสั่งซื้อ add ID Line มาได้นะครับที่ A ตัวเล็ก 01092551 นะครับ A ตัวเล็ก นะครับ01092551 หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลเรียนผ่าน TeamViewer นะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098 509 8861 หรือ ID Line นะครับติดปัญหาถามได้ถามใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับหรือ Line มาถามก็ได้ถ้าเกิดผมไม่ติดสอนผมจะรีบตอบนะครับผมก็ฝากน้องๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะไม่พลาดวิดีโอตอนต่างๆด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปสวัสดีครับ